สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัววันนี้สอนทำเมี่ยงรวมมิตรน้ำจิ้มถั่วตัดนะครับ โอ้โห ชื่อก็น่ากินแล้วนะครับ เป็นเมนูที่ผมทำมาเตรียมไว้สำหรับกินวันสงกรานต์เลยนะครับ เมนูแซ่บๆยั่วๆนัวๆรวมๆกันกินเนี่ยครับ รวมญาติเนี่ยครับ อร่อยนักแลครับ เมนูนี้ เริ่มต้นมาทำน้ำจิ้มกันเลยนะครับ ใส่รากผักชีสองต้นนะครับ หั่นให้เล็กๆนะครับ จะได้ตำง่ายๆ พริกจินดาแดง ยี่สิบ เม็ดครับ ใส่เกลือป่นลงไปปลายช้อนชานะครับ เริ่มตำกันเลยครับ ตำพอหยาบก็ใส่กระเทียมเข้าไปครับ กระเทียมสิบกลีบนะครับ วันนี้ ตำต่อเลยครับ ตำต่อไม่รอแล้วนะ ใส่พระเอกของเราลงไปเลยครับ ถั่วตัดสี่แผ่นนะครับ นี่ครับ ถั่วตัดครับ ใช่ครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ เจ้ารสชาติของถั่วตัดเนี่ย มันจะทำให้เพิ่มความหวานแล้วก็มันขึ้นนะครับ เติมน้ำตาลลงไปอีกครับ สองช้อนชาครับ น้ำปลาห้าช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวอีกห้าช้อนโต๊ะครับ ได้แล้วครับ น้ำจิ้มแซ่บๆเด็ดๆของเรา ตักพักไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เตรียมไปทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ เริ่มต้มน้ำแล้วก็ลวกไส้กรอกเลยนะครับ ลวกลูกชิ้น ลวกหมูติดมันและหมูสามชั้นเลยนะครับ เมื่อลวกเสร็จแล้วตามด้วยลวกกุ้งต่อเลยครับ นี่นะครับ มาเตรียมจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลย โอ้โห มันน่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้ สุดยอดครับ อย่าลืมเส้นหมี่ขาวด้วยนะครับ แล้วก็คลุกกระเทียม เด็ดดวงครับ ผักเยอะๆ แก้มไปเลยครับ รสชาตินั้นน้ำจิ้มนั้นน่ะ อยากจะเติมเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานยังไง จัดการต่อได้เลยตามชอบเลยนะครับ ขอให้มีความสุขกับวันสงกรานต์นะครับ สวัสดีครับ